สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับเว็บ gadzbox.com อีกแล้วนะครับผมก็คราวนี้นะฮะก็จะมาทดสอบเกม Asphalt 8 นะครับ เกมแข่งรถนะฮะที่หลายคน request มาในทั้งพันทิปแล้วก็ YouTube นะฮะว่าอยากให้ผมทดสอบเนี่ยกับเครื่อง i-mobile IQ 2 Android One ตัวนี้นะครับว่าไหวไหมกระตุกมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็เหมือนเดิมครับให้ดูก่อนนะครับว่าเครื่องผมก็นะฮะมี background app run อยู่เหมือนเดิมหลายแอปนะฮะ เนี่ยครับให้ดูนะฮะหลายแอปนะครับผม อ่ะเข้าเกมเลยแล้วกัน ผมก็เปิดซาวไว้ประมาณ 80% นะฮะโดยเฉลี่ย 70-80% เพื่อให้ฟังเสียงได้ชัดเจนมากขึ้นนะฮะ เอาละแล้วผมจะขอซูมเกมเข้ามาแล้วกันนะ ก็นี้เป็นการทดสอบเครื่องนะครับไม่ใช่รีวิวเกมเพราะฉะนั้นก็อย่าถือสานะครับว่าเล่นขับรถห่วยหรืออะไรยังไงบ้างเพราะว่า ก็ยากเหมือนกันนะเล่นไปขับไปเนี่ยแล้วก็อัดรูปอัดคลิปไปด้วยเนี่ย เอาล่ะก็เข้า setting เกมให้ดูก่อนนะฮะ นะครับผมก็นี่ อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกทุกครั้งนะครับเป็น setting default ของเกมนะฮะ เนี่ยครับผม SF อะไรอย่างงี้นะครับ Camera อะไรอย่างเงี้ย Visual Quality ก็เป็น medium นะฮะผมไม่ได้ว่าเห็นชัดขนาดไหนนะฮะ เห็นชัดแล้วนะ ก็ไม่ได้ปรับที่ High เพราะว่านี่ผมบอกเลยว่า default ของเกมให้มายังไงก็อย่างนั้นนะครับไม่ได้ยุ่งกับมันเลย นะฮะก็เล่นเดิมๆ ทุกเกมที่ผม test ก็จะเล่นแบบเดิมๆหมดเลยนะฮะ จะไม่มีการปรับแต่งเพื่อให้มันเร็วขึ้นแรงขึ้นหรือให้สวยขึ้นนะฮะ โอเคงั้นเริ่มเลยแล้วกัน ก็จะมีกระตุกกระตุกเล็กน้อยบ้างนะฮะ ต้องบอกว่าเกมนี้ผมก็เล่นบนเครื่องอื่นมาก่อนแล้วเหมือนกันนะฮะผมก็เลยยังมี Data เก่าให้อยู่นะฮะ อ่านมาก็เล่นเลยแล้วกัน ก็อย่างที่บอกเหมือนเดิมทุกครั้งครับไม่มีการตัดต่อคลิปนะฮะก็ไม่มีการเร่ง speed ใดๆทั้งสิ้นก็ปล่อยให้มันตามธรรมชาติของมันว่าจะโหลดเร็วโหลดช้าก็ ทนทนดูกันหน่อยแล้วกันนะครับถ้ามันช้านะฮะ ก็ ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันในการโหลดนะฮะ ก็พอๆกับน่าจะเหมือน Marvel นะฮะใช้เวลาโหลดนิดนึงนะครับ มาแล้ว เอาละ โอ้โหเป็นไงครับ <laughs> อย่างที่บอกครับจะถือสาครับว่าเล่นเกมไปอัดคลิปไปด้วยเนี่ยก็ ยากครับมองยาก คือถ้าเล่นเองมันดีกว่านี้ครับ เผื่อว่า ขับเล่นไปอัดคลิปไปด้วยก็ ลำบากเล็กน้อยนะฮะ รถพังอีกแล้ว เป็นไงบ้างกราฟิก ก็ไม่ได้เร็วร้ายเท่าไหร่นะฮะ ก็ controlling sensitive ก็ผมไม่ได้ตั้งไว้เลยมากครับก็ default ครับ ก็จะเห็นว่าผมมีการเลี้ยวลำบากเล็กน้อยนะฮะ <laughs> ให้ดูครับว่ากราฟิกเป็นยังไงบ้างนะฮะ ว่าตอนชนเชิญอะไรเงี้ย กด NOS อะไรเงี้ยเป็นไงบ้างนะฮะ กระจุย <laughs> เป็นไงครับ ชนกันสะใจเลย พังง่ายแบบเนี้ย รู้สึกว่า ตั้งท่านทำตั้งนอนเล่นเกมมันจะลำบากมันต้องแบบตั้งขึ้นมาอีกหน่อยนึง ครับ โอเคถึง finish line แล้วนะครับผม เป็นไงบ้างครับก็อย่างที่เห็นนะฮะว่ากราฟิกเล่นได้มีกระตุกบ้างเล็กน้อยแล้วก็ไม่ลื่นไหลขนาดนั้นนะฮะแล้วก็ default setting ก็เป็น medium นะฮะก็ถือว่าทำให้มันดีขึ้นถ้าปรับเป็น high อาจจะกระตุกกว่านี้ก็ได้นะครับผม นะครับก็ จบกับการทดสอบเกม Asphalt 8 บน i-mobile IQ 2 Android One แล้วนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมรีวิวหรือทดสอบเกมอะไรอีกในเครื่องนี้นะฮะก็คอมเมนต์มาได้นะครับทั้งในพันทิปหรือใน YouTube ก็ได้นะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชมกับเว็บ gadzbox.com เว็บแนวใหม่สำหรับคนที่ชื่นชอบใน gadget นะครับสวัสดีก็ขอบคุณมากครับ